Yakyaika เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะก็ปัดล้อเล่นอีกแล้วนะคุณครับ ด้วยความที่อะไรอ่ะ อันนี้ของเรา แกยังเพลาเดียวเพราะแกไม่ได้ใส่เพลาเพลาถอดไว้นู่น นะแกบอกว่าแปลงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ ล้อก็ปัดนิดนึงนะคะ ดีแล้วฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่คือลื่น ลื่นแผลบๆแหละ ถ้าฝนตกเนี่ยนะคะ ต้องใส่สองเพลาค่ะ ต้องเอาเพลามาใส่เพราะว่า ตรงเนี้ยเป็นที่ดินมันเป็นดินเหนียว มันดินแข็งๆด้วยดินมันเหนียวปนทรายอ่ะ ถ้าเกิดว่าโดนน้ำตกเยอะกว่าเมื่อเช้าอ่ะ ถ้าตกเยอะสักนิดนึงมันจะลื่น มันจะปัด มันเป็นดินเหนียว ดินแข็งด้วย แต่ถ้าตกน้อยๆแบบตะกี้นี้คือ มันตกไม่เยอะ แค่ยอดหญ้าเปียกค่ะ มันก็เลยไม่เป็นไรมากมาย โอ้ย สูดสูดสูด ยุงกัด มันสูดใส่หู เหลือโสดยาวๆอุ้ยตกหลุม หนึ่งสองโสดนะคะโสดเรา ก็จะเหลือโสดสั้นๆอีกหลายโสดอยู่ ใช้เวลาอยู่เนี่ยวันนี้วันนี้ก็จะ น่าจะเกินเวลานิดนึง ปกตินะแกถ้าเกิดแปลงใหญ่ๆก็สี่สี่ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่พูดผิดบ่ายสี่โมง สี่โมงแกก็กลับแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยต่อตอนเช้าแต่แปลงนี้คือมันเล็ก มันเล็กนะสิบห้าไร่อ่ะใช้หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเองก็วันหนึ่งอะพอดี ถ้าเหลือไว้ตอนเช้ามันก็แบบ ภาษาใต้บอกลำลาบนะคะแต่ทีเดียว เสียเวลา ทำให้มันจบๆไปเลยค่ะเกินเวลาก็ เมื่อเช้าอ่ะคือ เวลา อะไรนะ เอ่อน้าแก ช้าตรงไปซื้อน็อตค่ะไปซื้อน็อตน็อตมันขาด น็อตยอย ที่ตูดนะคะตรงใส่นั่นเครื่องตัดหญ้าน็อตมันขาดไป ไม่มีน็อตสำรองนะนั้นเพราะส่วนมากมันจะไม่ขาด เออ อันนี้มันก็ใช้งานนานแล้วก็เลย เสียเวลานิดนึงสักครึ่งชั่วโมงโอ้ยชั่วโมงได้ชั่วโมงได้เป็นชั่วโมงแหละเพราะต้องไปซื้อน็อตด้วยไปใส่ด้วยอะไรอย่างนี้ ใช้เวลา ก็หายไปไม่งั้นป่านนี้ชั่วโมงนึง ไม่ต้องใส่ยอยใส่แล้วก็เสร็จละ เรียบร้อยละ <laughs> ก็เลยช้าหน่อย นะคะ อู้ยิ่งค่ำยุงยิ่งเยอะ จะว่าค่ำไหมมันก็ไม่ค่ำทีนะคะตอนนี้สามโมง แต่ยังไงก็ต้องเอาให้เสร็จจังเลยอุ้ย เยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยวเขาก็มาเหวี่ยงรอบต้นพอเหวี่ยงรอบต้นมันก็ดูดีแล้วค่ะ จริงๆเขาวิ่งยาวๆไปเนี่ยวิ่งหกเที่ยวนะคะถึงหกเพราะว่ามัน ยาวแบบ กว้างพูดผิดไม่ใช่ยาวกว้าง แปดเมตร ความกว้างนะคะ ไอ้ย่านเชือกนี้น้าก็แทงออกไปยัง ดูก่อนปกติอ๋อแทงออกแล้วนะคะก็จะใช้มีดแทงออกแล้วถ้าไม่แทงออกมันจะพันต้นยางตายแน่ตัดยางก็ไม่ได้เพราะมันโตเร็ว พวกเนี้ย จริงๆแปลงนี้นะคะเขามาเหวี่ยงรอบโคนต้นให้นะแต่ทำไมเขาไม่ตัดยางเชือกหรือปีนึงมันโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอคะเดี๋ยวหนูให้ดูเท่าแขนได้อะ โอ้ยใหญ่กว่าแขนเราอีก ถ้าสองเส้นนะ ตัว ปีนึงมันโตขนาดนี้เลยเหรอคะ เพราะว่า แปลงเนี้ยของสวนนี้นะคะทุกแปลงอ่ะเขาจะมีคนเหวี่ยงรอบต้นให้ รอบโคนต้นให้ หมดเลยงงเลยจะเชื่อว่าเขาไม่เหวี่ยงให้นะ ปล่อยให้มันโต แต่ว่า เออมันอาจจะปีนึงมันโตขนาดนั้นก็ได้ ไปปีที่แล้วเหวี่ยงแล้วแล้วมันขึ้นมาโตอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เราก็ไม่รู้จะด้วยสิอย่าไปต้องว่าเขาก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว ไล่ๆไป ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเนี่ย ชั่วโมงนึงได้ค่ะ คิดว่า ประมาณชั่วโมง นิดๆชั่วโมงกว่าๆก็ ไล่ๆไปนู่นของตัดเสร็จแล้วนะคะ รอบต้นพอตัดรอบต้นปุ๊บมันก็จะสวยงามแล้วก็จะดีแล้ว อันนี้คนตัดยางเขารอคนมาเหวี่ยงรอบต้นก่อนอีกทีนึง เขาถึงจะมาเบิกยางนะคะ เพราะว่า อันนี้หน้ายางมันก็นี่ เออจริงๆยางนี่เพิ่งขึ้นหน้าสองเองนี่เนาะ เออเพิ่งขึ้นหน้าสองค่ะ นี่ค่ะหน้าแรกหมดแล้ว นี่หน้าสองขึ้น โอเคค่ะ ตอนนี้เราให้นะคนขับแกจัดการงานของแกไปตากล้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ อ่าแล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ